ไปดูเรื่องราวของช่องทางทำกินกันบ้างดีกว่านะคะ ตอนนี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรที่กาฬสินธุ์นอกจากปลูกข้าวแล้วเนี่ยบอกปลูกข้าวกำไรมันน้อย
อืม ใช่
หันมาปลูกชะอมกันคุณผู้ชมรายได้ดีๆคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเกษตรกรบางรายอ่ะวันนึงอ่ะได้เป็นหมื่นอ่ะจากการตัดชะอมขายอ่ะค่ะนี่ฟังไม่ผิดนะ
ครับ อืมครับ
ค่ะ
ต่อวันนะคะที่
เยอะนะ
โอ้
10,000 บาทเนี่ยคุณผู้ชมคิดดูนะคะโอ้เป็นกอบเป็นกำเลยนะคะโดยพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ตำบลลำพานอำเภอเมืองกาฬสินธุ์หลายคนค่ะตอนนี้เขาหันมาปลูกชะอมแทนการปลูกข้าวกันแล้วอย่างที่เห็นนี่ก็คือสวนชะอมของนางทองม้วนกล่อมจิตเป็นคนปลูกชะอมเป็นรายได้เสริมจากการทำนามานานกว่า4
ครับ
ปีแล้วนะก่อนหน้านี้เคยปลูกข้าวโพดแล้วก็ปลูกพืชสวนครัวบ้าง ไม่สำเร็จค่ะพอเจ้าหน้าที่เกษตรกรเข้ามาส่งเสริมพืชทางเลือกใหม่ก็เลยเอาละเริ่มต้นจากการซื้อต้นชะอมมาปลูกครั้งหนึ่งก่อนในพื้นที่3 งานก็ค้นพบว่า ชะอมนี่มันทนฝนทนแล้งดีฮะไม่มีศัตรูพืชรบกวนด้วยแล้วก็ตัดยอดขายหมุนเวียนกันได้ทุกวันรายได้เฉลี่ยเนี่ยตอนนั้นเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย300 ถึง 500 บาท ส่วนที่ทำแค่3 งานบอกว่าอายุ 64 แล้วไม่มีกำลังจะทำมากกว่านี้โอ้เสียดายเขาบอกว่าถ้าทำมีกำลังมากกว่านี้มันจะต้องได้มากกว่านี้นะ
อืม ครับ ครับ
ขณะเดียวกัน แกก็บอกว่าแต่เพื่อนน่ะเป็นเพื่อนเกษตรกรด้วยกันคนอื่นๆอยู่ในตำบลเดียวกันนี่แหละเขาปลูกกันเนี่ย5 ไร่ 10 ไร่เนี่ยถ้าพื้นที่ขนาดนั้นเนี่ยมีรายได้จากการตัดชะอมขายเนี่ยตกวันละหมื่นนะแล้วก็ไม่ต้องไปเร่ขายด้วยเพราะมีคนเข้ามารับซื้อถึงที่นะคะ
เขาเจ้าบ่เฮ็ดนา เขาเจ้าว่าอั่นได้มื้อละหมื่น
อืม
เพิ่นตัดอันอาทิตย์ละสองเที่ย เพิ่นตัดเต็ม
ครับ
จ้ะ
ตลาดส่งไสได้แม่
ตลาดบ่เขาเจ้ามาเอาอยู่พวกกรุงเทพมาเอา พวกกรุงเทพมาเอาเลย
โอ้
ต้นชะอมนะคะคนหลายๆพื้นที่คุ้นเคยแต่ว่าพี่น้องภาคอีสานเขาเรียกผักขา
อ๋อ
เขาจะนำไปกินกับส้มตำลาบก้อยปนขนมจีนอะไรแบบนี้อย่างทางเราเองก็คุ้นๆนะ
ครับ
ค่ะ
ชะอมไข่
ใช
ทอดชะ
่
โอ
อมอะไร
้
อาอยู่ใน
แบบนี้นะคะ
ค่ะ
แกงส้มอะไรอย่างงี้เนาะ
แกงส้มชะอม
กินกับน้ำพริกกะปิ
โอ้
ใช่บางคนก็ไปทำแกงส้มปลาส้มหน่อไม้ ใส่ไข่มดแดงก็อร่อยว่าไป
โอ้ค่ะ
เออ
แล้วมันทนด้วย
นะครับ
แถวบ้านมีอยู่
ใช่
4-5 ต้น ตัดยอดไม่รู้กี่รอบแล้วอะมันงอกใหม่ได้เองไม่ต้องรดน้ำ
อืม
ใช่ก็เขาเก็บขายกันทุก
เลยอะ
อืม
วันนะคะ
โอ้
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ